การยอมที่ไม่มีใครสังเกต มันคือการยอมที่เราเก็บมันไว้ในใจตัวเองทุกวัน ยอมเพราะไม่อยากมีปัญหา ยอมเพราะกลัวเสียเขาไป ยอมจนไม่มีใครรู้ว่า จริงๆ แล้ว เราเจ็บแค่ไหน และความเจ็บแบบนี้ มันเจ็บจนไม่มีแม้แต่เสียงร้องนะคะ แต่มันจะค่อยๆสะสม จนวันหนึ่ง เราไม่เหลือพื้นที่ให้ตัวเองเลย บางคนไม่เคยโวยวาย ไม่เคยเรียกร้อง ไม่เคยทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ ไม่ใช่เพราะไม่รู้สึก แต่เพราะเลือกจะเงียบ เลือกจะเก็บ มากกว่าการพูดออกไป เพราะคิดว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราปรับเอง ยอมอีกนิด เดี๋ยวก็ดีขึ้น เราบอกตัวเองแบบนั้นซ้ำๆ จนลืมถามใจตัวเองว่า จริงๆ แล้วเรายังไหวอยู่ไหม และรู้ไหมคะ ปัญหามันไม่ใช่การยอม ปัญหาจริงๆ คือ การยอม โดยที่อีกฝ่ายไม่เคยรู้เลยว่า เราต้องเสียสละอะไรไปบ้าง คุณยอมเงียบๆ เขาเลยคิดว่าทุกอย่างโอเคแล้ว คุณถอยออกมาหนึ่งก้าว เขาเลยเดินเข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งก้าว ไม่ใช่เพราะเขาใจร้าย แต่เพราะเขาไม่เคยรู้ว่า พื้นที่หัวใจของคุณมันแคบลงทุกวัน จากการยอมที่ไม่มีใครเคยมองเห็นเลย ลองถามตัวเองนะคะ ไม่ต้องรีบตอบ ไม่ต้องมีใครได้ยิน แค่คุณกับใจตัวเองก็พอ คุณเคยยิ้ม ทั้งที่จริงๆ แล้ว ข้างในมันสั่น และอยากร้องไห้ไหม ยิ้ม เพราะไม่อยากให้ใครเป็นห่วง ยิ้ม เพราะไม่อยากทำให้บรรยากาศเสีย ทั้งที่รอยยิ้มนั้น หนักกว่าน้ำตาที่ไม่ได้ไหลออกมา คุณเคยบอกว่า ไม่เป็นไร ทั้งที่ในใจมันกำลังพูดว่า ไม่ไหวแล้วอยู่หรือเปล่า และคุณเคยคิดไหมคะว่า ถ้าเขารู้ว่า ทุกความสบายของเขาต้องแลกมาด้วยความอดทนและความเสียสละของคุณ เขาจะยังสบายใจแบบเดิมอยู่ไหม หรือจริงๆ แล้ว มีแค่คุณคนเดียว ที่รู้ว่าความรักครั้งนี้ ต้องจ่ายราคาด้วยอะไรบ้าง ลองมาฟังเรื่องนี้ดูค่ะ แก้วเป็นคนที่ยิ้มเก่ง ไม่ว่าเรื่องจะหนักแค่ไหน เธอก็จะพูดคำเดิมเสมอว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เขาชอบเธอในแบบนั้น ชอบที่เธอเข้าใจ ชอบที่เธอไม่เคยเรียกร้อง และไม่เคยทำให้เขาลำบากใจ วันหนึ่ง เขาถามเธอเล่นๆว่า อยู่กับเรามันโอเคใช่ไหม เธอยิ้ม ยิ้มแบบเดิม ยิ้มที่เขาคุ้นเคย แล้วพยักหน้าเบาๆ คืนนั้น เธอนั่งอยู่คนเดียว มองเงาตัวเองในกระจก และเพิ่งรู้ว่า เธอไม่เคยตอบคำถามนั้นกับตัวเองเลย เธอแค่หวังว่า ถ้ายอมอีกนิด ถ้าเงียบอีกหน่อย ใครบางคนจะมองเห็นคุณค่าของเธอ แต่ความจริงคือ ไม่มีใครมองเห็นสิ่งที่ไม่เคยถูกพูดออกมา และคนที่รู้ดีที่สุดว่า เธอเสียอะไรไปบ้าง ก็คือตัวแก้วเอง การยอมไม่ใช่ความผิดนะคะ หลายครั้ง การยอมคือสิ่งที่เราทำเพราะรัก เพราะหวังดี เพราะไม่อยากให้ความสัมพันธ์ต้องแตกหัก แต่มีเส้นบางๆ ที่เราไม่ค่อยรู้ตัว เส้นที่การยอมค่อยๆ กลืนตัวเราเข้าไป จนวันหนึ่ง เราไม่ได้หายไปเพราะใครผลัก แต่เพราะเราค่อยๆ ถอยออกมาเอง ทีละนิด โดยไม่มีใครสังเกต การยอมจนตัวเองหายไปจากความสัมพันธ์ต่างหาก คือความเจ็บที่ไม่มีใครรับผิดชอบแทนเราได้ เพราะไม่มีใครรู้ได้เท่าตัวเรา ว่าราคาที่จ่ายไปนั้นแพงแค่ไหน และความรักที่ดี ไม่ควรต้องมีคนหนึ่งแข็งแรง เพื่อให้อีกคนหนึ่งไม่ต้องรับรู้ ความรักที่ดี ควรมีพื้นที่ให้ทั้งสองคนได้อ่อนแอ ได้พูดความจริง และได้อยู่ในความสัมพันธ์ โดยไม่ต้องหายไปจากตัวเอง ถ้าวันนี้คุณเริ่มรู้สึกว่า ตัวเองเงียบลง อดทนเก่งขึ้น เข้าใจคนอื่นมากขึ้น แต่กลับมีความสุขกับตัวเองน้อยลงเรื่อยๆ ถ้ารอยยิ้มยังอยู่ แต่ความเบาข้างในหายไป ถ้าคุณยังอยู่ในความสัมพันธ์นั้น แต่ไม่ค่อยแน่ใจว่า ตัวเองยังอยู่ตรงไหน บางทีมันอาจถึงเวลาที่คุณต้องหยุดพักสักนิด แล้วถามตัวเองอย่างซื่อสัตย์ว่า เรายอมเพราะรัก หรือเรายอมเพราะกลัวว่าจะไม่มีใครอยู่ ไม่มีคำตอบไหนผิด ไม่มีคำตอบไหนต้องรีบตัดสิน แค่การกล้าถามก็เป็นการดูแลตัวเองแล้ว และขอให้คุณอย่าลืมนะคะ ในความรักทุกแบบ ในความสัมพันธ์ทุกครั้ง คนที่ควรถูกรับรู้ ควรถูกฟัง และควรถูกถนอมใจมากที่สุด คือตัวคุณเองค่ะ ถ้าเรื่องนี้ทำให้คุณเงียบไปนิดนึง หรือรู้สึกเหมือนมีใครกำลังพูดแทนใจคุณ คุณไม่จำเป็นต้องตอบอะไรตอนนี้ก็ได้ แค่กดติดตามไว้ก่อน เผื่อวันที่คุณอยากพัก อยากฟังใครสักคนโดยไม่ต้องอธิบายอะไร เราจะอยู่ตรงนี้ พักใจไปด้วยกันค่ะ